สวัสดีครับ ผมเบิร์ตสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ก็รีวิวโต๊ะนะครับตัวนี้เป็นขนาดสูง80 เซนนะครับความกว้างอยู่ที่60 เซนนะครับแล้วก็ความยาวนี่เมตร20 เซนนะครับสำหรับวางเครื่องเสียงได้นะครับริมนี้ก็เป็นชุด power นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดปรับได้เลยวางบนตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นงานขอบเหล็กซี่ระเบิดนะครับขอบเหล็กซี่ระเบิดนะครับเราใส่ขอบเหล็กให้นะครับยึดน็อตนะครับ เป็นรูน็อตแล้วก็ยิงซาซี่ระเบิด ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับผมขายอยู่ 1,500 บาทนะครับพี่ได้ทางกระดานแล้วก็ค่าเหล็กไปเลยนะครับ ตัวนี้ สูง80 เซนนะครับสูง80 เซน ยาวเมตรยี่ฟาง60 เซนนะครับวาง power ได้2แถวพอดีนะครับวาง power ได้2แถวนะครับ ไม้ตัวนี้ก็หน้า15 มิลนะครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับรับน้ำหนักได้เยอะ นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะผุจะหักนะครับ ดูงานนะครับหรือว่าใครจะสร้างเป็น ขอบเหล็กโฟเมก้าก็ได้หรือว่าจะเป็นงานดิบก็ได้ผมขายอยู่1,000นะครับแบบนี้นะครับงานดิบ1,000นะครับราคาไม่รวมส่งนะครับราคาไม่รวมส่งตัวนี้ก็เป็นค่าเหล็กเหมือนกันนะครับค่าเหล็กซิงค์ <coughs> นะครับค่าเหล็กซิงค์นะครับตัวนี้จะไม่ขึ้นสนิมนะครับถึงขึ้นก็จะช้าหน่อยนะครับไม่ใช่ค่าสแตนเลสนะครับมันจะแข็งแรงกว่าสแตนเลส คนละเรื่องกันเลยนะครับเยอะกว่านะครับเลสมันจะเป็นแป๊บกลมในไส้อย่างนั้นไม่ต้องเอามาเทียบกับเหล็กนะครับอันนี้คือใช้งาน ยาวๆเลยนะครับพับเก็บได้นะครับอันนี้ก็ เป็นขอบเหล็กนะครับ มันจะสะท้อนแสงหน่อย ดูงานซี่ระเบิดนะครับอันนี้คือระเบิดซี่ไปให้ด้วยนะครับมันจะทน น้ำทนแดดได้ดีกว่านะครับน้ำจะไม่เปียกลงพื้นข้างล่างนะครับเพราะว่าผมเคลือบซี่ไปด้วย1ชั้นแล้วก็ใส่ซี่ระเบิดไปอีกนะครับ ผลงานประมาณนี้นะครับตัวนี้ค่าอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับหรือว่าใครจะเอาเป็นขอบเหล็ก โฟเมก้าก็ได้นะครับงานแบบนี้ขนาดเท่านี้ถ้าเป็นโฟเมก้าชุดละ 2,000 นะครับชุดละ 2,000 นะครับก็จะอันนี้ก็เป็นโฟเมก้าสีขาวแล้วก็ใส่ขอบเหล็กนะครับค่าก็80นะครับฟาง60ยาวเมตรยี่เหมือนกันนะครับ <coughs> เวลารับข้องไปแล้วนะครับไม่ต้องไปวัดค่าผมนะครับ ไม่ต้องไปวัดค่านะครับให้วัดขอบกระดานนะครับขอบกระดานมันจะได้เมตร20ถ้าพี่ไปวัดค่าเมตร20มันก็หลุดขอบกระดานนะครับ วัดขอบกระดานเมตร20 เซนนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดู ไอ้วัดตลับเมตรดิ ไม่ใช่เดี๋ยวบางคนไปดึงค่าออกเอ้ยทำไมไม่ได้เมตร20 เซนเมตร20 เซนกระดานคุณก็หล่นนี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้จะเมตร20ฝ้าด้วยเห็นไหมครับ เมตร23นะครับเพราะว่าเราใส่ขอบเหล็กเข้าไปอีกนะครับตัวนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวคุณไปดึงค่าเอ้ยทำไมไม่ได้เมตร20พอดึงเมตร20ปุ๊บกระดานคุณหล่นถ้าว่าค่าเขาไม่ได้อีกนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้ เจาะรูไปให้นะครับมีรูใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าล็อกมันดึงล็อกง่ายๆนะครับโอเคนะครับงานตามนี้ สวัสดีครับ